สวดมนต์ครั้งที่สิบห้า วันที่ห้า เดือนสิบสอง หกเจ็ด ข้าพเจ้านายบรรทัดแสงเพชรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สมันตาจักกวาเลสุ อัตตลาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมัง มะนิราชสะสุนันตุ สังฆโมคะทังสักเกกาเมจะรูเป คิริสิขระตะเต จันทลิเขวิมาเน ทีเประเถจะคาเมตะรุวนะคหะเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมนุมุนิวรจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกะโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตุทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุ วิหรติกปิละกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทะสหิจะโลกาโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทัสสนายะภิกขุสังกัญจะอัทโขจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อะระหันเตหิทะสหิจะโลคตาตุหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปตะสันนิปตาปตตาโหติ ภควันภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะทะโขตาเทวตาไสยถาปิ นามะภะละวา ปุริโส สัมมินชิตัง วาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตราหิตา ภะคะวะโต ปุระโตปาหุระหังสุ ปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทวตา เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาเส Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni indri indriyāni nirakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, เทสิสมิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิตังสุณาถะ สาธุกังมะนะสิ กะโรถะภาสิสมีติ เอวัม ภันเตติโขเตภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสมิ ยัตถะภุมมา ตะทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตตา สมาหิตา ปุถู สีหาวะสีหาวะ สัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปปัสสนะมะ นาวิลาภโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิละวัฏเวตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะ อาตัปปมะกรุงสุตตวาพุทธัสสะ สาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอะ มนุสานะ ทัสสนังอัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอะถะ สัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อะมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนัตถมัทธคุงทิสาสัพพาภูตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะ ภิกขโวเยโวหังกิตตยิสมิคิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมา กาปิละวัฏฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสสิโนโมทมานา อภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมภิโลราชคะหะ กุมภิโลราชคะหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภโยนังสตสหัสสังยักขานัง ปะยิรุปาสติ กุมภิโลราชคะราชคะหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา ตถาระโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชา ยะสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตจิตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตัสสะ ภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนะมันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโว อินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตจุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมทิสังตถะ ตถะรัตโถทักขิเนนะวิรุหโกปัจฉเมนะ วิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทะทัตทัลละมานาอะทังสุวะเนกปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอโควันจนิกาสทามายากุเกนตุเวเวเกนตุ วิทูจะวิถุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุขันตุ นิขันตุจะปนาโท โอปะมัญโญจะเทวะโสโตจะ มะตะลิมาตะลิจิตตเสโนจะคันธโพ นะโนราชาชะโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมะพะโร สุริย วัชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธภาสห ราชุภิโมทมานาอภิกะมุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อะทาขูอาอะทาขูนาภาษานาคา เวสลาสหตัญชกา กัมพลัสสตราอาคูปายคาสหญาติพิยามุนาตถรถาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสปคาสมิติงวะนัง เยนะคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักคูเวหาสยาเตวะ นะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสี สุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสระนะมะกังสุ พุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิติ จะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจะ นามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังลาหุ พัทธมุปาคะมุงสมโยธนิ พัทธันเตภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปะตะพีจะเตโว วายโยตคาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเต ทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหสี สหลี จะอสมาจะทุเวยะมาจันทโสปนิสาเทวาจันทมาโค ปุรักขิตาสุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาโคปุรักขิตา นักกัตตานิปุรักขิตวาอาโคมันทพลาหกาวะสุนังวาสโว เสโถสกโกภาคะปุรินทโททะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาขูสหภูเทวาชละมัคขิสิขาลิวะ อริตกา จะโรชาจะอุมาปุปนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเชชกา อเนชกาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาโควาส วะเนสิโนทะเสเตทะสทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตมา คิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตถโคหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาละคามหาปาละคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทะสทา กายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาโคเวขณสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตา หาระคชามิสกาจะยะสสิโน ทนะยังอาคาปุณ ปะ ชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเททะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะสัสสิโนโมทะมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตา เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสิสิโนลัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะ อาสวา นิมมาร นรติโนอาคูอัฏฐาโคปารินิมิตาทะเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทะมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพนานัตตวัณณิโน นามัน วะเยนะอาคัจฉุง เยจัญเย สทิสาสหปวุฒชาติมัคขิลังโอคะตินนะมะนาสวังทักโข ทักเขโมคะตรังนาคังจันทวัง อสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สนังกุมารโร ติโสจะโส ปะปะคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานังมหา พรหมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสสมากายโย ยะสัสสิโสทะเสถะ อิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะ มัชฌโตอาคา หาริโตปริวาริโต จะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระมะเก มาระเสนาอภิกมิปัสสะ กัสหันกัหันสะ กัหัสกันหัสสะ มันทิยังเอถะคันหทะพันธะทะราเคนะ พันธมัตุโวสมันตาปาริวาเรถะมาโว มุนจิทะโกจินังอิติ ตัทธะ มหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินา ตาละมหัจจะสลังกัตตวานะเพ เพระวังยะถาปะปาวุสโกเมโข ธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัญจะ ปัจจุทาวติสังกุโท อะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะขิตวานะจักขุมาตะโต อามันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเต วิจานาถภิกขโวเตจะอาต ปะมะกะรุงสุตวาสุ พุทธัสสะ สาสนังวิตราเคหิปกกมุงเนสังโลมัมปิ อิชยุงสัพเพ วิชิตะสังคามาพยาติตายะสัสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตทเนสุตาติ